สวัสดีวัยรุ่น125 full ไทเทเนียม โดยลูกค้าขอเป็น marking laser ก็จัดให้ก็จะมันก็เท่ดีนะ แต่ทีเดียวอยู่นี่ นี่ ถามว่าทำไมผ้าเกะกะจับเดี๋ยวเป็นรอยนิ้วมือ คอไทเทเนียมดัดนิ้วสอง เป็นไง ไหลลื่นไหลลื่น ถ้าชอบก็จัดจีก่อวัยรุ่นปลายเหลือง แล้วเจอกัน